ไม้ อ่ะ
อร่อย
โอ้อร่อยประสันพี่น้องลูกสาวล่ะว่าอร่อยประสัน
หนูจิ้มสองอย่างสามอย่าง
โอ้หนูจิ้มสองอย่างสามอย่างเลยมีแกงขี้เหล็กกับแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
ตอนแรกว่าจะไปแกงบ้านแม่โซ่แล้วใส่บวบด้วยเพราะว่าแม่โซ่ซื้อบวบไว้เนาะแต่ว่า
อร่อย มากินน้ำกันเริ่มพี่น้อง
มากินกันเด้อพี่น้องว่าซ่านพี่น้องลูกสาวล่ะว่า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องว่าซ่านยายปิดไปแล้วยายเปิดแอร์มันร้อนหลายมันอยากมืดจังหน่อย แต่ว่ามันร้อนจริงๆพี่น้องเปิดออกไปก็คืออยู่ไม่ได้เลยอะแดดแบบชนิดที่ว่า เดินออกไปแล้วแบบว่าขนลุกตามเลยนะนะพี่น้องเบิ่งน้องข้าวหอมแล้วกินข้าวกับ แกงหน่อไม้กับแกงขี้เหล็ก แต่ว่ากุนเชียงก็มีนะแต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากกินเขาไม่ค่อยชอบ เล่าบ่มักอาหารอีสาน เออไอปลาแดกบองแม่อยู่ในตู้เย็นน่ะเหลือไหมเนาะทีนี้น่ะ
อืม อร่อย
ปลาแดกบองไหมเดินไปดูให้หน่อยในตู้เย็นน่ะเหลือไหม ตอนนี้ลูกไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะข้ามกับข้าว
เดี๋ยวบอก
ปลาแดกบองมันอยู่ในถุงไหมเห็นไหม เออ มันมองเห็นกับข้าวไหมเนี่ย
นี่เหรอ
อะไรมันบังเนี่ยเออโอเค
หนูน้อยๆเหรอ
ใช่ใช่ถุงน้อยๆนั่นแหละปลาแดกบองค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องข่อยก็เป็นแนวนี้ เอาเอาเอาจับจับ จับย่ายสิกินข้าวย่ายสิกินข้าวจับกล่องให้แน่จ้า
นัว
บอกให้กล้องจับ
ค่ะ
บอกให้กล้องมันจับไว้
แม่ได้ปิดวิดีโอหรือเปล่า
ไม่ได้ปิดค่ะ เปิดวิดีโอไว้นั่นแหละ หนูก็กินเลยค่ะ ระวังกระโปรงหน่อยนะคะ เวลานั่งนะคะ
จ้ะ
โอ้สงสัยยายจะใช้มือจับเอาแหละ กล้องไม่รู้เป็นอะไร โดดออก โดดออก บุ้งบัง บุ้งบังอยู่ นี่ปลาแดกบองเราเนาะนี่ อืม
อร่อย
เมื่อกี้เอาใส่ถ้วยนี้เลยเปลี่ยนออก เออ ใส่ถ้วยเอเอาใส่ถ้วยนี้แทนเนาะ ทำไมกล้องเป็นตีเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ให้เราอ่ะ แม่ก็งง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 ง มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มัน มันขยายเหรอหรือว่าอะไร อ๋อไม่เป็นไร มันเป็นยังไงก็เป็นไป เดี๋ยวยายจะกินปลาแดกบองกับ น้ำปลาร้าแล้วเนี่ย แล้วก็ อืม
ที่จุ๊บให้เบเบ้
อืม นะกินของพร้อมร้องเพลงพร้อมนรมน
จุ๊บตา
อืมแกงหน่อไม้กับ กับแกงขี้เหล็ก น้ำอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ น้ำนี้จะเผ็ดหน่อยนึง แต่น้ำนี้ไม่ค่อยเผ็ด แกงขี้เหล็กจะไม่ค่อยเผ็ด
เอาสอง
อืม เอาสองอย่างเลย แต่ก็ไม่ถือว่าเผ็ด เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่พริกเลย มันก็จะไม่มีรสชาติ แล้วก็จะทำให้อาหารคาว แล้วเด็กก็จะไม่แข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่
อืมอืม
อืมยาโฟผับพูดยาโฟผับพูดนะ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยเบอร์แซ่บยาโฟ โอ้แต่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  อู้ชนิดที่ว่าร้อนจัดมาก
น่ะ
อืม
หนูไม่ได้เผ็ดเพราะอะไร หนูเผลอกินพริก
เหรอหนูเผลอกินพริกเหรอแม่ไม่ได้ใส่พริกรอนะ ถ้ามีใส่พริกเม็ดนะโอ้ยกลัวหนูจะกินไม่ได้
พริกสีแดงๆอ่ะ
เหรอ เว้ยตำแล้วมันละเอียดแล้วมันบ่เผ็ดดอกพริกแห้ง นิดๆหน่อยๆลูกไอ้น้ำปลาร้าไว้ให้เด็กจ้ำด้วยเผื่อมันจะเผ็ด เราต้องฝึกกินพริกนิดนึงเพราะว่าเราจะแปดขวบแล้วเจ็ดขวบจะเข้าแปดขวบแล้ว
อืมเจ้านั้นจะแปลกกว่า
อืมเดือนกันยาค่ะ เดือนกันยา นับไปซิอีกกี่เดือน
เมษา
อืม
พฤษภา
อ่า มิถุนา
มิถุนา
กรกฎา สิงหา
สิงหา ยา
กันยา นั่นแหละครบ สิบสี่
อีกห้าวัน อีกสี่วัน
เดือน
อีก
สี่เดือนอืม
สี่เดือน
อีกสี่เดือนจะแปดขวบ แต่ว่าขึ้นปสองก่อนเนาะ เข้าก่อนเกณฑ์ <laughs> เขาปรับให้ก่อน ไม่รู้ไม่เข้าใจแหละ แต่ยังไม่แปดขวบนะแต่จะขึ้นปสอง
ครูบอกว่า ใครอยากหน้า นั่งหน้ามาเช้า เช้าใครอยากนั่ง เอ้ยใครอยากอยากมาใครอยากนั่งไหนก็มาเร็วๆก็มาตั้งแต่ตีหนึ่ง
โอ้ยก็ต้องตัด <laughs> มันก็ต้องเอาคนตัวเล็กนั่งข้างหน้าไหม คนตัวใหญ่นั่งข้างหลังไหมมันถึงจะถูกหลัก
ไม่ตอน หนูไม่อยากนั่งคนที่นิสัยไม่ดี
ทำไมคะ
หนูไม่อยากนั่งกับคนที่นิสัยไม่ดี
อืมก็เป็นไรล่ะลูก
เขาชอบเขาชอบแกล้งหนู
ชอบแกล้งหนู
อืม
เอาแกล้งหนูก็บอกคุณครูสิคะ เออทำไมกล้องมันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ เอาหอมมันจับตารางให้เราแค่นี้เองอ่ะ อืมไม่เป็นยังเอาซ้ำเล็กกับซ้ำนั่นแหละพี่น้องมาข้าวหอมสดเป็นจะแซ่บจะแซ่บ นะอืม เอาหนังปั้นข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก น้ำปลาร้าต้ม อืม น้ำปลาร้าต้ม พูดนะมือจำไปจะแซ่บพูดนะไส้บ้ามบ้าม
ปลาร้า
อือสนิทที่ว่าพัดลมสามตัวพี่น้องมันหอนไหล พูดนะ นี่อีกอันหนึ่งแล้วก็แอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ในห้อง บ่ไหวออกข้างนอกบ่ได้เลย อุ้ยร้อนชนิดที่ว่ายืนทำกับข้าวอะ เหงื่อแตกซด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 ออกโอ้ น้ำตาสิไหลแต่ด้วยความแซ่บ อืมก็เลยแบบอืมยืนออก ยืนอยู่เตาแก๊สอยู่ข้างนอกเนาะออกไปข้างนอกอาบน้ำเสร็จก็ทำกับข้าว แกงใหม่ก็น่าแกงขี้เหล็กก็น่าไปทำพี่น้องแซ่บเสย
เย็นขึ้นสมองค่ะ อร่อยมาก
เย็นขึ้นสมองอร่อยมากอืม แกงหน่อไม้ สดๆไม่มีอะไรเลย หน่อไม้ล้วนๆเลย อืม อืม
ข้าวมันเริ่มแข็งแล้วกะ
กินตรงกลางมันหรอกตรงกลางมันแดด มันแห้ง
หนูหนูจบตรงกลางไม่เป็น
เดี๋ยวแม่ปั้นให้ อืม อืม
แม่กินไหล
สมหิวสมอยาก มันแกงนัวๆ ปั้นให้อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว
อืม
อืมอืม เอาคำข้าวใส่หน่อไม้ โอ้เอาคำใหญ่เกิน โอ้ยโอ้ยเอาเสียงขี้เหล็กใส่พร้อมตาดนางแบบจำปลาแดกใส่พร้อมปาด ปื๊ดกินข้าวกับกุนเชียงกับอีหยังหลายเพิ่นบ่อยากเพิ่นเบื่อเนาะเพิ่นมักจังซี่พี่น้องเพิ่นเป็นคนอีสานคือยายนี่ล่ะ ยายก็เลยเลี้ยงหลานแบบคนอีสานกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับแกงขี้เหล็ก อืมอร่อย ยกโป้กันข้าวหอมไปแกงขี้เหล็กพร้อมแกงหน่อไม้พร้อม อืม
หัวน้ำเนี่ยค่ะ
อืม ก็เอาน้ำกดใส่ลูกน้ำหมดแล้วค่ะน้ำอันนั้นหมดแล้วน้ำอัดลมพอแล้วไปเอาน้ำเปล่าลูก
น้ำมันอยู่ไหน
อืมไม่ไงน้ำเปล่าเราอยู่ก๊อกไงลูกไปกดน้ำเย็นใส่
แล้วน้ำมันลงอยู่ไหน
ไม่มีหมดแล้วมีนิดเดียวกินทั้งบันแล้วเนาะ มากดเอาน้ำเปล่ามากินพอแล้วเดี๋ยวเจ็บท้องลูกน้ำอัดลมไม่เอาแล้วมากินน้ำแตงไทยแล้วก็ บักมี่นี่ดีกว่า อืมมากินบักมี่กับอันนี้ดีกว่า เราก็ไม่อยากขึ้นไปกินบนโต๊ะมันร้อนแต่ว่านั่งข้างล่างอะมันมีพัดลมเยอะ
โต๊ะมีทำไมไม่นั่ง
ไม่นั่งค่ะไม่นั่งค่ะมันร้อนค่ะมันนั่งไม่ถนัดเหมือนนั่งกินอย่างนี้ค่ะบ้านเราสะอาดค่ะถูหลายรอบแล้วค่ะ
ไปไม่แทงข้างนอก
ถูหลายรอบแล้วค่ะผลไม้ก็มีมากินแตงไทยต่อค่ะ อืม
นะ
อันนี้ปลาแดกบองเลยนี่พี่น้อง จำแบะแบะอยู่นี่แม่นปลาแดกบองเลยนี่ คือกล้องมันใช้ไม่ได้อะมันล้มหน้าล้มหลังอะกล้องอะก็เลยต้องเอามือนึงจับมือนึงกินแล้วก็ มือนึงอ่าปั้นข้าวให้พี่น้องเห็นนี่แหละ อืม แล้วก็จังเขาเจ้าซื้อมาให้ตลาด อยากหลายเนาะ
อร่อยมากนะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะอืมสาวแม่ แต่ปลาร้าเพิ่มนิดนึงมันจะได้นัวขึ้นเพราะว่าตอนแรกอะมันร้อนอยู่ยายยังชิมไม่ลงตัวเนาะ ทีนี้กลัวอ่ากลัวมันจะเค็ม
มันคือใบอะไรอะแม่
ใบขี้เหล็กค่ะกินได้เลยค่ะ
ใบขี้เหลือก็กินได้เหรอ
อืม ได้ค่ะ
ไว้เลยนะ
อร่อยค่ะขี้เหล็กต้มเอาช้อนช้อนสดเลยนะมันอร่อยมากเลย
ใช้มือ
อืมอืม คุณใส่บัมบัมพี่น้อง
ขม
ฮะ
ขม
ขมนิดนึงขี้เหล็กมันเป็นยา แต่ว่าหน่อไม้นี่แซ่บใช่ไหม
อืม
อืมเพิ่นมักหน่อไม้เพิ่นว่าหน่อไม้แซ่บแต่ว่าเพิ่นสดน้ำหลายๆเด้นี่แต่ว่าเพิ่นลองกินใบมันเบิ่ง
ขม
เขาเจ้าต้มมาให้จากตลาดแล้วแต่ว่าแม่ชอบขมนิดนึง มันจะได้เป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ
มันนิดอยู่เหรอเนี่ย
นิดสิขนาดผักกระเดาแม่ยังกินเผ็ดขมๆได้เลยเขาเจ้าต้มมาแล้วเนี่ย
หนูชอบกินผักกะหล่ำมากกว่า
เออชอบกินผักกระหล่ำมากกว่า แต่ว่าแกงหน่อไม้มันแซ่บเนาะใช่ไหม ก็กินเล่นหยิบกินเล่นได้เลยนะลูก หนูตักกินเล่นหนูก็ตักได้เลยค่ะมันไม่เผ็ดแล้วเพราะว่าแม่แม่ใส่น้ำปลาร้าให้แล้วมันเย็นลงมันจะไม่เผ็ดแล้วลูกอะ
ไม่ใส่น้ำปลาร้าในนี้
ใส่นิดนึงอร่อยแล้วค่ะกินได้เลยค่ะ
ใส่เยอะๆเลยนะหนูชอบ
จ้า ชอบอะค่ะโอ้หมักน้ำปลาแดกพี่น้อง เอาหอมหมักน้ำปลาแดก
หนูตักไม่ได้อ่ะ
เอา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  เอาเอาหัน
ไม่ต้องการน้ำค่ะมันเผ็ด
อ๋อถ้าไม่ต้องการน้ำค่ะมันเผ็ดเอาน้ำออกค่ะ อืม อืม สู้ซ่าไง มันจะได้มีแรง ไปจ้ำน้ำปลาแดกใส่มันก็จะแซ่บเอาใส่น้ำปลาร้าเลยลูก อืมตักตอนมันลงไปลูก คลุกน้ำปลาร้านิดนึงมันจะได้ไม่เผ็ดลูกโอ้ยเพิ่นว่าเอาน้ำใส่หลายๆแล้วเด้อมันยังแซ่บ บ่เอาพริกเพิ่นว่า แม่จะฝึกให้หนูกินพริกนิดนึง เผื่อว่าไปกินกับเพื่อนที่โรงเรียนจะกินได้ไงลูก
หนูไป พูดมาม่าออกไหม
หืม
พูดมาม่าออกได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะลงคลิปละ
หนูกิน
พอแล้ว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 ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปละ
หนูกินบุฟเฟ่ต์อยู่ที่โรงเรียนนะใส่พริกได้เลยอะ
เหรอ
หมดเลยอ่ะ
นั่นนะนั่นนะนั่นนะเฮ็ดให้ใส่ให้กินแล้วนั่น นั่นเฮ็ดให้กินเล่นแล้วนั่น
รู้แล้วว่าหนูใส่พริกได้ได้แล้วหนูก็กินได้ค่ะ
นั่น เออแต่ใส่พริกหนูก็กินได้แต่ว่าไม่ต้องเอาน้ำใช่ไหมเพราะว่ามันใส่ใบชะอมเด้อพี่น้องนี่
ใส่น้ำด้วย น้ำร้อน
ใส่น้ำด้วยโอเคมันใส่ชะอมเนาะผักขาเนาะ เสร็จแล้วก็มากินแตงไทยเด้อลูกเด้อ
ไม่อ่ะคุณกินไม่ได้อ่ะ
ท้องโตโอ้ยท้องป่องแล้วดูท้องโตแล้วคงกินไม่ได้หรอกว่าสัน
อ่ะ
โอเค
อ่า
อ่ะกินเลยลูกมันร้อนก็กินน้ำแข็งเยอะๆ
น้ำนี่
อืม
คลุกให้มันเข้ากันก่อน
คลุกให้มันเข้ากันแล้วเขาเขาจะกินเล่นนะทีนี้น่ะ เขาก็จะกินเล่นว้ายกินจนเอี่ยมเออ นะพี่น้องมามากินข้าวน้ำกัน แกงขี้เหล็กกับแกงหน่อไม้แซ่บๆยั่วๆจ้า